สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับ ที่กลับมาพบมาเจอกันในการรีวิวนะฮะ วันนี้ผมมีของดีของสวยราคาเบามาให้ดูนะครับ วันนี้และช่วงนี้จะอยู่กับของมีคมซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Product ตัวนี้นะครับเพิ่งมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ มาปุ๊บไม่รีรอมีเวลาก็ จัดให้ชมมาเลยนะครับ ไปดูพร้อมกันนะครับ ว่าผมเอาตัวไหนมาให้ดูนะครับ ภายในกล่องนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะก็จะมีตัวนี้นะครับน้ำมันโซจิ ไว้ทาใบดาบใสมากนะครับ ใบเซอร์นะครับตัวนี้เป็น แบรนด์ของโนบุนากะนะครับเป็นเหล็ก เก้าสองหกศูนย์ หรือว่าเหล็กสปริงนะฮะปี สองพันยี่สิบ ปีนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือตัวดาบนะฮะพระเอกของงาน มาพร้อมถุงอย่างนี้นะครับสีดำ ด้านในสีเหลืองนะครับ นี่ตัวมีดเป็นไงเล่า ระวังหน่อยนะครับเพราะคมอย่างแรง <laughs> เริ่มจากอันนี้ก่อนนะฮะ ฝักดาบนะครับเป็นไม้แท้นะฮะขึ้นรูปแล้วทำสี ปลายฝักดาบมีเขาควายกันกระแทกนะครับมีอยู่สองจุดคือตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ด้านบนนี้อีกหนึ่งจุดนะครับเขาควายกันกระแทกนะครับเชือกเส้นใหญ่สีเหลืองดำนะครับพันอย่างสวยงามแล้วก็มีรูร้อยตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกสีเหลือง ด้ามนะครับเป็นเชือกสีครีมนะครับพันไว้นะครับสวยงามด้านในก็จะเป็นหนังกระเบน อันนี้เป็นหนังกระเบนแท้นะครับสีดำแล้วก็มีชุด fitting เป็นอัลลอยนะครับอัลลอยทั้งหมดทองเหลืองจะมีอยู่แค่ตัวนี้นะครับตัวรองด้านนอกนะครับแล้วก็ตัวรองด้านในเดี๋ยวดูใบดาบกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็เป็นทองเหลืองตัวนี้ก็ทองเหลืองนะครับตัวนี้ใบดาบที่ผมบอกว่าสวยมากคืออย่างนี้นะครับ ยังไงครับใบดาบ ใบดาบนะครับยาวทั้งหมดเจ็ดสิบสองเซนนะครับด้ามยาวยี่สิบเจ็ดเซน เป็นขนาดของ katana ทั่วไปนะครับสันหนาเจ็ดมิลตรงนี้นะครับเจ็ดมิลความกว้างสามสิบสองมิล ถือว่าเป็นเป็นความยาวที่ standard และใช้งานได้ค่อนข้างจะคล่องแคล่วนะครับตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นสองร่องเลือดนะครับมีหนึ่งร่องเลือดสั้นและอีกหนึ่งร่องเลือดยาวนะครับเกือบถึงปลายเลยนะครับหลังเว้านะฮะเห็นไหมหลังตรงนี้จะเว้าลงนะครับตรงนี้จะเป็นสัน สันหนานะครับ ตัวนี้จะเว้านะครับ แล้วก็จะมีด้านปลายเป็นสันหนาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ รูปทรงสวยงาม ตัวนี้ไม่มีฮาร์มอนนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้เป็น เก้าสองหกศูนย์ เหล็กสปริง ไม่ได้ทำฮาร์มอนมานะครับ ตัวนี้เป็นใบมีดที่ทาน้ำมันไว้แล้ว ตัวนี้เป็นน้ำมันปืนนะครับ ที่ผมฉีดไว้นะครับ ยี่ห้อซูเปอร์แมน <laughs> ยี่ห้อก็ บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งแล้วนะครับ นี่ใบมีดงามๆสวยงามนะครับ ส่วนเรื่องความคมอ่ะ ความคมนะฮะ พอได้ไหมครับ อ่านี่คือความคมนะครับ ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกเป็นดาบนะฮะในประเภท katana เป็นแบรนด์ของโนบุนากะนะครับ เป็นเหล็ก เก้าสองหกศูนย์ สปริง คำว่าสปริงคือ คืนรูปได้บ้าง หมายถึงงอไปบ้างเล็กน้อยก็จะสามารถกลับคืนรูปอย่างดังเดิมได้นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่างอจนสุดๆแล้วไม่หักหักนะครับ แต่มีระยะในการงอนะครับ ยืดหยุ่นได้ใช้ดีในการตัดนะฮะ แต่ผมก็ katana เนี่ย อย่างที่บอกมันเป็นดาบสำหรับการต่อสู้นะครับ ไม่ได้เน้นตัดไม้เนื้อแข็งนะฮะ ตัดได้นะครับ แต่ว่าคมมันจะเสียคมไป เพราะฉะนั้นก็ใช้ให้ถูกประเภทนะครับ แต่โดยส่วนมากมีดประเภทนี้ราคาประมาณนี้ก็จะซื้อไปโชว์กันส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ของดีๆ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงนะครับ สวยงามนะครับ อ่ะ ก็อย่างเดิมครับ เล่นของมีคมก็ระวังคมกันนะครับ ช่องผมนะครับ ใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับ sanim nouw Channel อย่างที่บอกครับ สรรหาสิ่งดีๆ มาให้ดูตามช่วงเวลา ก่อนจากลานะครับ เดี๋ยวก็มีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากลานะครับ ทุกครั้ง ปืนก็ดีมีดก็ดีนะครับ เน้นเรื่องความปลอดภัยกับเรื่องกฎหมายเป็นหลักนะครับ ไม่พูดมากนะครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ